ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะมณฑลทหารบกที่ 37 นะคะได้มีการทำเกษตรอินทรีย์ทฤษฎีใหม่นำผักปลอดสารพิษนะคะมาออกมาจำหน่ายเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแล้วก็กำลังพลในช่วงโควิด -19 ค่ะ ทหารในสังกัดค่ายเมงรายมหาราชนะคะมณฑลทหารบกที่ 37 อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายค่ะได้ร่วมกันนำผักปลอดสารพิษนะคะแล้วก็ผลผลิตทางการเกษตรในโครงการทหารพันธุ์ดีมาวางจำหน่ายช่วยเหลือประชาชนในช่วงการระบาดของโควิด -19 โดยได้รับผลตอบรับจากประชาชนเป็นอย่างดีซึ่งโครงการดังกล่าวนะคะก็ใช้เวลาว่างจากการปฏิบัติหน้าที่ที่ได้นำกำลังพลมาทำแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำริปลูกพืชผักปลอดสารพิษแล้วก็แปลงปศุสัตว์เลี้ยงไก่ไข่แล้วก็เป็ดไข่เพื่อที่จะนำผลผลิตนะคะมาจำหน่ายในราคาที่ถูกให้กับพี่น้องประชาชนรวมถึงอนุญาตให้ประชาชนที่สนใจเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาศึกษาเรียนรู้เพื่อที่จะนำไปต่อยอดพื้นที่ว่างที่บ้านที่พักอาศัยสร้างเป็นอาชีพเสริมแล้วก็เป็นรายได้มาเลี้ยงครอบครัวด้วยค่ะ
ทั้งนี้ครับผลผลิตทางการเกษตรในโครงการดังกล่าวเนี่ยก็จะมีการวางจำหน่ายที่ร้านค้าสวัสดิการของหน่วยช่องทางประตู 2 ค่ายเมงรายมหาราชที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับก็สามารถที่จะไปอุดหนุนได้นะฮะก็เป็นเกษตรอินทรีย์ทฤษฎีใหม่เป็นผักปลอดสารพิษนะฮะก็มาช่วยเหลือประชาชนครับ